โอเคค่ะ ทุกคนคะจุใจกันหรือยังนะคะ กับที่วัดสันป่ายางหลวงที่จังหวัดลำพูนนะคะ ที่พาทุกคนเดินดูรอบในส่วนของที่วัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้หมดแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่า สวยงามตั้งแต่เราเดินข้ามประตูเข้ามาจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ก็มีอยู่หลาย ๆ จุดที่เราเข้าไปได้นะคะ แล้วก็หลาย ๆ จุดที่เราก็ยังเข้ามาไม่ได้ แต่ตอนนี้กี้ยืนอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดน่าจะเป็นแลนด์มาร์ค ถ้าใช้คำว่าแลนด์มาร์คเดี๋ยวตรงจุดอื่นจะเสียใจ เอางี้ เอาเป็นว่าสวยทุกจุดอะค่ะ แต่ว่าตรงจุดที่กี้ยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของวิหารที่มีหลังคา 5 ชั้นอย่างที่เราเห็นกันเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลัง3ชั้น อย่างที่กี้บอกไปตั้งแต่ที่แรกแล้วว่า ในส่วนของวิหารตรงเนี้ยเห็นไหมคะดูชัดๆด้านหน้าสวยงามมาก เป็นวิหารของหลวงพ่อ เขียวโขง <laughs> ต้องหันไปดูนะคะ หลวงพ่อเขียวโขงนะคะ ชื่อเต็มๆของท่านก็คือพระพุทธอัญญะ เดี๋ยวนะคะ พระพุทธอัญญะ รัตนมหานาทีศรีหริภุญชัยอันนี้คือชื่อเต็มๆของท่านนะคะแต่อยู่ทางด้านในนะคะ แต่ว่าทางด้านนอกเนี่ยคือในส่วนของเนี่ยค่ะ วิหารที่บอกว่าเป็นการก่อสร้างแบบศิลปะแบบล้านนาผสมผสานกันระหว่างเก่าใหม่นะคะ คนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักก็คือพระครูอินทระนะคะ ท่านเป็นผู้สร้างออกแบบที่ในส่วนของวิหารแห่งนี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าเป็น1 ใน 10ของวิหาร ศิลปะแบบล้านนาที่สวยงามนะคะ สวยงามสร้างตอนปี 2536 นะคะ อย่างที่บอกว่าประวัติก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ที่แรกแล้วนะคะ ว่าหลังคา 5 ชั้นเนี่ยคือไม่ได้สร้างแบบเล่นๆนะคะ มีที่มาที่ไป เห็นไหมคะว่าบนหลังคาเนี่ยจะมีในส่วนของเดี๋ยวกี้ไปยืนไกลๆหน่อยนะคะ เพราะถ้าเราไปยืนใกล้เราจะมองไม่เห็นทั้งหมดนะคะ ยืนไกลๆหน่อยแล้วกัน เห็นไหมคะ นี่ เห็นยัง ตรงไหนดีนะนี่ ต้องให้เห็นทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นจะเห็นไม่หมดเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมว่าหลังคามี5ชั้นเห็นไหม แล้วก็มีช่อฟ้าอยู่5ช่อเห็นไหมคะ คือ เหตุผลที่ต้องมี5ช่อเขาบอกว่าสร้างเพื่อที่จะแบบ เป็นการแบบเอาพระพุทธศาสนามาเชื่อมโยงด้วยนะคะ คือช่อฟ้า5ตัวเนี่ยก็คือหมายถึงพระเจ้า5พระองค์นะคะ แล้วก็หลังคาด้านหลังก็มีช่อฟ้าอีก3อันเขาหมายถึงศีลสมาธิปัญญานะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า5บวก3เท่ากับ8ถูกไหมคะ5บวก3เท่ากับ8ก็คือการปฏิบัติในเรื่องของการ ให้ไปอะไรนะคะ การปฏิบัติในเรื่องของ มรรคมีองค์8นะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะนำไปสู่ เส้นทางสายกลางที่เขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะคะ เป็นเส้นทางไปสู่หนทางแห่งการดับทุกข์หรือเส้นทางไปสู่การนิพพานนั่นแหละนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคร่าวๆ จริงๆก็ไม่คร่าวนะคะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เขาใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการที่เอามาเชื่อมโยงกับการสร้างในส่วนของวิหารของหลวงพ่อโขงเขียวแห่งนี้นะคะ แล้วก็ ที่วิหารแห่งนี้นะคะ คือไม้ที่เอามาสร้างเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนทองนะคะ มาจากประเทศลาวพม่า แล้วก็ทางจังหวัดทางภาคเหนือของทางประเทศไทยเรานะคะ ส่วนหลวงพ่อโขงเขียวที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นหินที่มาจาก ประเทศลาวนะคะ มาจากบ้านทุ่งมหาวัน ประเทศลาวเนี่ยดอนมหาวัน บ้านดอนมหาวันนะคะ คือเมื่อกี้เราเข้าไปด้านในแล้วนะคะ แล้วก็ คือกี้คิดว่าพระโขงเขียวน่าจะเป็นองค์ที่อยู่ด้านบน นะคะ ไม่น่าจะเป็นองค์ที่อยู่ด้านล่างที่เป็นสีทองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเก็บภาพไปฝากทุกคนแล้วนะคะ ส่วนข้อมูลในเบื้องลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปสืบค้นต่อเพิ่มเติมนะคะ อันไหนที่เป็นข้อมูลที่ เรายังไม่แน่ชัดหรือยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดมากมายเนี่ยที่จะยังไม่ค่อยอยากพูดออกไปนะคะ แต่รู้แค่ว่าที่เนี่ย สวยมากนะคะ แล้วก็ ใครที่มาลำพูนก็ อย่าลืมมาที่วัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้ด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ อยู่ไม่ไกลเดินมานิดเดียวนะคะ แต่อย่าเอาแบบกี้นะ เมื่อวานนี้นะคะ กี้สามารถเดินจากวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ เพื่อที่จะมาวัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้นะคะ ระยะทางแค่ประมาณโลกว่าๆแต่สามารถเดินได้นู่นนะคะ กี้ไปโผล่วัดมหาวันอะคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสามารถเดินไปไกลได้ขนาดนั้นได้ยังไง กลายเป็นว่าเราเดินตาม GPS ไปแล้วมันผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวัดนี้อยู่ใกล้กับวัดพระธาตุหริภุญชัยไม่ไกลเลยนะคะ กี้จะบอกว่ายังไงดี คือถ้าคุณจะไปกู่ช้างกู่ม้าเนี่ย มันจะไปอีกเส้นหนึ่ง ถนนไปทางประตูท่านางนะคะ ถ้าคุณตรงไปเรื่อยๆอ่ะมันจะไปถึงกู่ช้างกู่ม้าโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้ามาที่วัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้พอคุณถึงพระธาตุหริภุญชัยแล้วใช่ไหมคะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ มาถึงวัดช้างรองนะคะ ตรงมาอีกนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ มันจะมีทางแยกอยู่เป็นสามแยกตรงนั้นนะคะ เลยประตูท่านางมานิดนึง ให้คุณเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เดินมาตามทางเข้ามาตรงถนน เขาเรียกสันป่ายางหนึ่ง เดินเลาะๆๆมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาถึงที่ในส่วนของวัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้นะคะ โอเคค่ะ จุใจหรือยังคะสำหรับในส่วนของวัดสันป่ายางหลวงแห่งนี้นะคะ โอเค ก็ เอาเป็นว่าในช่วงเทศกาลช่วงนี้เขาทอดกฐินกันใช่ไหมที่เห็นเขาทอดกฐินกันทุกวัดเลยนะคะ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังเจอเรื่องอะไรกันเยอะแยะมากมายไปหมดที่เข้าใจว่าทุกคนก็เครียดด้วยนะคะพี่ก็เครียดด้วยไม่แพ้ทุกคนหรอก เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่กับเราไปได้นานหรอกนะคะ ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังอยู่แล้ว ดังนั้นก็มาวัดก็อยากให้มีความสุขแล้วก็ ทำใจให้สบายนะคะสำหรับคนที่ <laughs> เดินทางมาจากในพื้นที่ที่เขากำลัง อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็มาชาร์จแบตละกันนะคะ มาที่ลำพูนตอนนี้ที่นี่เขามีงานนะคะ หลายที่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 28 29 30 31เนี่ยเขาก็จะมีงานที่ตรงประตูท่านางกันอีก เป็นงานโคม น่าจะเป็นงานประจำปีของที่จังหวัดลำพูนแห่งนี้นะคะ เพราะมันไม่ได้มีที่ประตูท่านางที่เดียวนะคะ งานโคมเนี่ยมันจะมีที่วัดพระธาตุหริภุญชัยด้วย แล้วก็มีที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีแบบโคมเยอะมากนะคะ โคมเยอะมากๆจริงๆเลยนะคะ ที่มาเมื่อประมาณครึ่งเดือนที่แล้ว โคมยังไม่เยอะเท่าเมื่อวานที่เราไปนะคะ คิดว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆสิ้นเดือนก็คงจะแบบเยอะกว่านี้อีกนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เราไปตรงอื่นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวกี้ขอตัวไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะ แล้วก็ ช่วงบ่ายๆเราไม่แน่ใจว่าเราจะไปตรงไหนกันต่อ เพราะว่า จริงๆเราก็ไปมาเกือบครบแล้วนะคะ ในส่วนของจังหวัดลำพูนตรงนี้นะคะ อยู่บางจุดที่มันจะอยู่ในโซนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของวัดสันป่ายางหลวงนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับที่ใครเข้ามาติดตามอยู่นะคะ แล้วก็ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลอนุรักษ์โบราณสถานที่สวยงาม แล้วก็มีอายุยืนยาวแบบเป็นพันๆปีแบบนี้นะคะหริภุญชัยลำพูนนะคะ ที่ชอบมากเลยอะชอบชื่อนี้จริงๆเลยรู้สึกแบบ เนาะมันเป็นอะไรที่ มันน่าทึ่งนะคะ อายุเป็นแบบคืออาณาจักรแห่งนี้นะคะ อยู่มานานมากนะคะ และอย่างที่บอกว่า ประวัติของลำพูนเองหรือหริภุญชัยเองเนี่ยเป็นพันปีนะคะ เยอะกว่าอยุธยาบ้านเราอีก <laughs> โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อื่นกันก่อน แต่กี้ยังไม่บอกว่าเราจะไปที่ไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ววัดสันป่ายางหลวงนะคะ อย่าลืมมานะ สวัสดีค่ะ